สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ เพื่อนๆ ที่น่ารักทุกๆ คนเลยนะคะ หน้าฝนจั่งซี้ หน่อไม้เฮาออกหลายซะเหลือเกินค่ะ ซุปีซุปีนะคะ อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อ ช่วงนี้โพสต์แต่หน่อไม้เต็มหน้าฟีดอยู่ค่ะทุกคนค่ะ เอาละค่ะ มื้อนี้ก็จะพาทุกคนมาเฮ็ดหน่อไม้ถุงนะคะ บ่ได้มาสอนเด้ มาเฮ็ดสู่เบิ่งค่ะ สูตรแต่ละบ้านนี่อาจจะบ่คือกันนะคะ แต่ว่าในส่วนของบ้านเฮาก็สิเฮ็ดแบบนี้ล่ะค่ะ เฮ็ดไว้ทุกๆ ปีนะคะ หลายๆ คนบอกว่าบอกเคล็ดลับแหน่ บอกสูตรแหน่ เฮ็ดจั่งใดจั่งบ่เน่า เฮ็ดจั่งใดจั่งบ่ดำนะคะ มาเบิ่งนำกันค่ะ หลังจากปอกเปลือกหน่อไม้แล้ว เฮาเอามาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ซ่อมจักหน่อยค่ะ หม่องใดบ่ท่อกัน บ่เพียงกัน หม่องใดแก่ หม่องใดอ่อน เกลี่ยนออกค่ะ สภาพอาจจะดูยับเยินจักหน่อย เพราะว่าเอามาแต่นาเด้อค่ะ เอามาแต่สวนนี่ ในการขนส่งทุลักทุเลค่ะ เพราะว่าเอามอเตอร์ไซค์ไปเนาะ <laughs> ถ้ามันหน่ออ้วนหน่อใหญ่ เฮาก็ผ่าสี่ค่ะ ผ่าสี่ผ่าสอง แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นหน่อไม้เลี้ยงนะคะ เฮาก็บ่ผ่าก็ได้ค่ะ เพราะว่ามันจะหน่อพอดีพอดีเนาะ ผ่าเรียบร้อยแล้วทำการนึ่งค่ะ จะนึ่งประมาณ 20 นาทีเท่านั้นนะคะ เอาแต่สิสุกบ่สุก บางสูตรนะคะ เพิ่นก็นึ่งสุกๆ นึ่งครึ่งชั่วโมง นึ่ง 40 นาทีก็มี บางสูตรเพิ่นก็เอาไปเผาค่ะ ก็แล้วแต่บ้านเนาะค่ะเนาะ บ้านใดมีสูตรใดเฮ็ดแล้วดีก็มาเว้าสู่กันฟังเด้อค่ะ แต่สูตรนี้เฮาเฮ็ดประจำเลยนะคะ บ่มีดำ บ่มีเน่า เก็บไว้ได้ทั้งปีเลยนะคะ ระหว่างที่เฮาเฮ็ดหน่อไม้ เฮาก็ค้างหม้อไว้ให้เดือดเลยค่ะ ตั้งไว้ 20 นาทีนะคะ 20 นาทีผ่านไปค่ะ ปงซึงลงมานะคะ บางคนเพิ่นก็แพ็คใส่ถุงแล้วจั่งเอามานึ่งไปพร้อมๆ กันเลยก็มีเด้อค่ะ ระหว่างนี้เฮาก็เอาที่คีบนะคะ ลงไปต้มในน้ำเดือดไว้พร้อมค่ะ เพื่อเป็นการฆ่าเชื้อค่ะ โอ้ เนี่ยค่ะ หน่อไม้เฮามันจะบ่เหลืองนะคะ ถ้านึ่งให้เหลืองเนี่ย เอาไปห้อยไว้มันจะออกสีแดงค่ะ นึ่งให้พอส่ำนี้นะคะ เดี๋ยวมันจะเหลืองไปหน้าจักหน่อย เพราะว่ามันยังมีความร้อนอยู่เนาะ บัดทีนี้ค่ะ เฮาก็จะใส่ถุงมือให้เรียบร้อยนะคะ พยายามบ่สัมผัสกับเนื้อหน่อไม้ ผิวหน่อไม้นะคะ ใส่ที่คีบนี่ คีบใส่ในถุงนะคะ เพื่อลดการสัมผัสให้ได้น้อยที่สุดนะคะ มันก็จะเฮ็ดให้บ่มีแบคทีเรีย บ่มีเชื้อราต่างๆ นะคะ ไปเกาะในหน่อไม้ค่ะ รีดลมออกนะคะ บ่เบิดบ่เสี้ยงก็บ่เป็นหยังค่ะ ว่าแต่มันออกเนาะ บางคนก็เอาไปใส่สุญญากาศนะคะ บางคนก็สุญญากาศแบบพื้นบ้านนะคะ ใส่ถังน้ำไล่อากาศ จั่งซี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ความสะดวกความถนัดเลยนะคะ แล้วก็มัดค่ะ มัดถุงให้แน่นนะคะ ให้มิดชิดเลย ประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ มัดรอบแรกเราจะม้วนปลายถุงพับงอลงมาพร้อมนะคะ ก็จะได้หน่อไม้แบบนี้ จะใส่จักหน่อก็แล้วแต่เฮาเลยค่ะ บางคนสั่งเป็นกิโลหนึ่งนะคะ หรือว่าจะใส่สี่เปียงนะคะ ซึ่งหมายถึงหน่อหนึ่งก็ได้ แล้วแต่ขนาดถุงนั่นแหละค่ะ มื้อนี้ถุงเฮาบ่ใหญ่นะคะ เฮาก็จะใส่สี่เปียงก็พอ กะว่าให้มันพอดีนะคะ กับการกินในครั้งหนึ่งๆ ก็พอค่ะ เอาค่ะ บรรจุถุงเรียบร้อย มัดปากเรียบร้อย เราจะเอาไปนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ รอบนี้นึ่งในน้ำเดือดแค่ 5 นาทีนะคะ 5 นาทีก็พอค่ะ อันนี้ 5 นาทีผ่านไปหลังจากนึ่งแล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นการฆ่าเชื้อรอบสองค่ะ เราจะเอามาเข้าถุงอีกชั้นที่สองค่ะ บัดทีนี้ใส่ถุงชั้นที่สอง เราก็จะมัดปากถุงอีกแน่นๆ เลยนะคะ โดยที่ไม่พับปากถุงลงมานะคะ ในรอบแรกเนาะ ตอนที่เรามัดหนังยาง เราจะบ่พับปากถุงเด้อค่ะ มัดให้แน่นหนาเลยนะคะ โดยจะเกี่ยวๆ หมุนๆ ติ้วๆ ท่าใดก็ได้ค่ะ เอาที่เพื่อนๆ สะดวกสบายเลยนะคะ แต่ว่าบ่งอปากถุงลงเนาะ เอาไว้ถ้ามัดเชือกฟางค่ะ เฮ็ดแบบนี้ไปจนเสร็จเลยนะคะ แล้วก็จะทำการห้อยฟางค่ะ ห้อยฟางเพื่อหยัง ก็เพื่อที่จะเอาหน่อไม้ของเฮาเนี่ยไปห้อยไว้นะคะ เพื่อเป็นการถนอมอาหารนั่นเองค่ะ ถ้าเฮาเอาตั้งใส่กระแตะ ใส่กระจาด ใส่ตั้งไว้เทิงพื้นนี่ มันจะเฮ็ดให้อับชื้นง่ายนะคะ มันเกิดการมูการเอาเนาะ เฮ็ดให้หน่อไม้ของเฮาเสียค่ะ เพราะฉะนั้นตามสูตรแล้วต้องห้อยค่ะ <laughs> นี่ค่ะ หลังจากผูกเชือกแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ พร้อมที่จะเอาไปห้อยไว้แล้วค่ะ ห้อยไว้แบบนี้นะคะ รับรองว่าเก็บกินได้ยาวๆ เลยค่ะ เก็บให้พ้นแดดพ้นฝนนะคะ หน่อไม้ของเฮานี่ก็จะหอม บ่มีกลิ่นเปรี้ยว บ่มีกลิ่นอับนะคะ เอาไว้กินได้ยาวๆ นะคะ ถึงฤดูแล้ง ฤดูที่บ่มีหน่อไม้เนาะ ก็สามารถเอามาต้ม เอามาแกง เอามาประกอบอาหารกินได้อย่างสบายอกสบายใจ บ่มีสารพิษ สารเคมีนะคะ ทำเองสดๆ ที่บ้าน ผู้ใดก็เฮ็ดได้นะคะ ช่วงนี้หน่อไม้หลาย อย่าลืมเฮ็ดไว้ถ้ากินเด้อจ้า เอาละค่ะ สำหรับมื้อนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนที่รับชมจนจบคลิปนะคะ แล้วก็บ้านผู้ใดมีสูตรเด็ดๆ ดีๆ อีกก็มาเว้าสู่กันฟังแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณอีกทีนะคะ สวัสดีค่ะ